สวัสดีทุกคนวันนี้ลุงเหิมป้าเทาพามาเข้าซอยนะคะ ตอนนี้เที่ยงค่ะ ตอนเที่ยงอยู่ในซอยลึกนะคะ ที่ว่างเปล่า ตอนนี้เที่ยงไม่มีใครออกมาแล้วค่ะ มีป้าเทาคนเดียวนี่แหละเดิน ออกไปซื้อของที่เซเว่น เซเว่นจะอยู่ข้างนอกนิดนึงอะค่ะ นี่ค่ะ ซอยนี้ก็จะเล็กๆ แต่รถเข้าได้นะคะ ทุกคนต้องมือแม่นจริงๆอะเข้ามาซอยนี้ <laughs> มือแม่นคือต้องขับแบบ ถ้า เลี้ยวพวงมาลัยนิดหนึ่งก็จะชนกำแพงเนี่ย แต่ข้างในข้างในกว้างนะคะ ตรงตรงทางเข้าเนี่ยถึงถึงถึงตรงนี้ อันลานจอดรถตรงเนี้ย มันจะแคบเหมือนเขาไม่ <laughs> เขาไม่สละ สละบริจาคที่ ก็เลยเข้าไปเข้าเข้าไปข้างในกว้างรถรถ รถอยู่ได้ เออ รถผ่านได้สบายอยู่ อันนี้มันแคบมากเลยทุกคนเนี่ย ป้าให้แท็กซี่เข้ามาเนี่ย แท็กซี่ไม่ยอมเข้ามาเลย เข้าไปไม่ได้ยาย เข้าไปไม่ได้ ป้าต้องหอบกระสอบข้าวแบกเข้ามา เนี่ย อันนี้จะเป็นลานจอดรถนะคะ เนี่ย กว้างอยู่ อันนี้เริ่มเริ่มกว้างแล้วถ้าออกจากลานจอดรถเนี่ยค่ะ ทุกคน แต่ก็ยังจอดมีมีคนมาจอดนะคะ เนี่ยแพงมากเลยตรงนี้เจ็ดร้อย อ่ะ เมื่อก่อนเจ็ดร้อยแต่ทีนี้อ่าเท่าไหร่แล้วเป็นพันพันห้าแล้วต่อเดือน เขาปรับปรุงรีโนเวทใหม่ เมื่อก่อนจะเป็นดินลูกรังอะไรเงี้ยค่ะ ทุกคนดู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 นี่มีร้านโซหวยด้วย โซหวยด้วยเนี่ย ร้านของคุณลุงป้าเรียกเท่าแก่เท่าแก่ค่ะ เนี่ยเข้ามาตรงนี้จะกว้างเห็นไหมทุกคนเนี่ย กว้างถนนกว้างอยู่ แต่ตรงปากทางอะแหละ แท็กซี่ไม่กล้าเข้ามาเลยค่ะ นี่ตึกนี้ก็จะเป็นตึกที่ป้า ป้าป้าเช่าอยู่นะคะ นี่มีต้นไม้คุณลุงเจ้าของบ้านใจดีมากๆ ท่านมีเมตตากับคนที่ว่าลำบาก นี่ค่ะ แดดร้อนเปรี้ยงๆเลยค่ะ เข้ามาเดินเข้ามาอ้าวมีชายหนุ่มมาดูดบุหรี่หายใจไม่ออกชอบมานั่งดูดบุหรี่ตรงตรงข้างหน้าเนี่ยค่ะ เราเดินมาเหนื่อยๆบางทีเหม็นบุหรี่นะ ขอบ่นนิดนึงนะคะ ทุกคนเนี่ยขึ้นแล้วป้าอยู่ชั้นสองนะ ชั้นสองกำลังเดินขึ้นไป ค่ะ ถึงแล้ว ช่วงเที่ยงก็จะ แดดร้อน ฝั่งนู้นจะเป็นคอนโด อันนี้มีตักปลาอยู่สามตัว <laughs> ได้ปลามานิดเดียว น้ำมันเยอะฝนตกน้ำเยอะลุง มันจะมีพวกอ่า อะไรก็เรียก ผักตบชวานะคะทุกคน ผักตบชวาเยอะก็เลยไม่ได้ เอ๊ะเรามีกระรอกให้ดูด้วยในกรุงเทพ กระรอกที่ไม่กลัวใคร เนี่ยเขาก็จะไต่ไป วิ่งตามสายไฟ เห็นไหม ทรงตัวได้ดีมากเลยทุกคน ขอบคุณนะคะที่รับชมลุงเหิมป้าเทา Channel ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกลิ้งกลิ้งเพื่อเป็นกำลังใจ ลุงเหิมป้าเทาในการทำคลิปต่อไปนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ได้มาแล้วหนึ่งตึ้งตึง ตาสว่างแล้ว
ท้ายสุดเรามีเหยื่อตกปลาลุงเหิมป้าเทานะคะ สนใจติดต่อมาได้ค่ะ มีเบอร์โทรให้เรียบร้อยค่ะ ทุกคน ขอบคุณจ้า